クリクリ。
มาครับวันนี้ก็อยู่กับแรงค์เรื่อยเปื่อยนะครับกลับมาเล่นกันอีกรอบหนึ่งกับ deck มังกรฟ้าโอซิริสรอบนี้ก็จะ เล่นแบบสดๆนะครับสำหรับ deck list ของเราก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับหลังจาก อี พี ที่แล้ว เราก็มีอธิบายเอฟงเอฟเฟกต์การ์ดแต่ละใบใน deck เราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าสนใจก็ย้อนกลับไปดูได้สำหรับ อี พี นี้เราก็แค่มาดูแอนิเมชันให้มันเห็นจะจะคาตากันสักนิดนะครับเพราะว่ารอมานานมากสำหรับแอนิเมชันของมังกรฟ้าโอซิริส จัดมาครับหนึ่งเกมเกมนี้เราก็ได้เริ่มก่อนชาวบ้านชาวช่องเขานะครับโอ้ my god ฟิลกูโคตรเท่เลย ไอ้เจ้ยเอ้ยมีสายฟ้าด้วย เทพโอซิริสนะครับยืนอยู่ขวามือเนี่ยซ้ายมือก็เป็นเทพเจ้าโคดิโอนะครับ มือเราก็ <laughs> ค่อนข้างที่จะระยำอยู่พอตัวนะครับก็ทำการเซตเป็น Trap Trick หนึ่งใบ แล้วก็ Revive Sky God หนึ่งใบครับแล้วก็มีแม็กซี ก็ดูดีครับเซตการ์ดสามใบจบ turn เข้า turn อีกฝ่ายแล้วก็จะปาเป็นแม็กซีนะครับ เปิดเป็นแม็กซีครับกดดันอีกฝ่ายไม่ให้เขารำ please โอเคมีแค่นินจาครับ เป็น deck นินจาครับ normal ออกมาเป็นฮันโซครับใช้เอฟเฟกต์ฮันโซทำการ search การ์ดหนึ่งใบขึ้นมือครับน่าจะเจอของแข็งพอสมควร สำหรับ deck มังกรฟ้าโอซิริสนะครับถ้าเกิดว่าเราโดนล็อกบอร์ดด้วยอมอร์เฟตนี่คือ กูก็ไม่น่ารอดนะ เซตการ์ดหนึ่งใบครับจบ turn เลยพี่จบ turn เลยหรือว่าจะลำลำกูได้จั่วนะถ้ามึงลำ <laughs> โอเค หมดแล้วครับในช่วง end phase แล้วก็ทำการเปิดด้วย Trap Trick ครับ ทำการ remove การ์ดหนึ่งใบจาก deck ไป เพื่อที่จะเซตเป็น Peaceful Burial ครับจุดประสงค์คลิปนี้ไม่มีอะไรกูแค่อยากจะเรียกเทพออกมาเฉยๆ ใช้ Peaceful Burial ครับ ทำการ โม่การ์ดหนึ่งใบครับเป็นมังกรฟ้าโอซิริสร่างใหม่ ไอ้เจี๊ย ยโดกูทำได้ว่ะ <laughs> เอาไว้เอาไว้ เข้า turn เราครับ standby phase ครับ สเปรย์ออกมาเป็นยูนิคอร์นกันก่อน แล้วก็ เอ่ออยากปาแม็กซีอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะยอมหรือเปล่า มีการ์ดขัดไหมพี่ กูไม่ขออะไรมากเว้ยกูขอแค่ ลงมังกรฟ้าโอซิริสได้ อ่ะมึงขัดไหม มีน้องอุระละไหมโอเคเปิดด้วย นินจิสุอาร์ตแดนซิ่งครับทำการสังเวย monster หนึ่งตัวในสนามอีกฝ่ายนะครับเพื่อที่จะอัญเชิญ monster ตัวอื่นออกมา เราก็ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะครับ แต่ตอนนี้ เปิดเป็น The Revive Sky God ครับแล้วก็ ขึ้น chain ที่สองเป็น Castilla Preparation อันนี้ก็จะ resolve เป็น chain ที่สี่นะครับ เราก็อัญเชิญแบบพิเศษครับ มังกรฟ้าโอซิริสออกมา ยืนยิ้มแบบหล่อเท่ครับแอนิเมชัน ยโด พลัง หกพัน ครับ อีกฝ่ายก็สังเวยกันไปครับ น่าจะเรียกออกมาเป็นไอ้เจ้า ไอ้ตัวม่วงๆนะครับ มีเอฟเฟกต์อัญเชิญออกมาแบบพิเศษ monster fusion ใน turn ของอีกฝ่ายนะครับ เราก็รอเขาเรียกออกมา แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ครับ เรียกเป็น จี โอ ครับ Gravity Ninja เอฟเฟกต์ก็คือจับคว่ำนะครับ จับเทพกูคว่ำเว้นจริงๆ เราก็ไม่รอช้าครับ เปิดด้วย Thunder Force Attack ทำการจั่วการ์ดหนึ่งใบครับ หลังจากที่ทำลาย monster ของอีกฝ่าย เขาก็ขึ้นเป็น chain สามครับ เป็นเบลเด็กครับ oh my god เอายังไงกับชีวิตดีวะเนี่ย มี Preparation อยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่ใช้ดีกว่า เอาก็สเปรย์เป็นเบลเด็กครับ ขึ้นเป็น chain ที่สอง แล้วก็ มีเอฟเฟกต์ทำลายนะครับ ทำลายสองใบแล้วก็ได้จั่วสองใบ ตุ้มระเบิดเป็นโกโก้ครันช์แล้วเราก็จะได้จั่วการ์ดนะครับ ไอ้ยัดคีแม่งโคตรเท่เลยว่ะ แล้วหลังจากนั้นนะครับยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ เอาเป็นว่าเราจะ สังเวยอัญเชิญนะครับ เป็นไอ้เจ้า เฟนเลียกันก่อน สังเวยสองใบครับ อัญเชิญออกมาเป็นเฟนเลียครับ แล้วก็แล้วก็แล้วก็ชุบชีวิตครับจังหวะนี้ อัญเชิญออกมาอีกรอบหนึ่งครับ ดูแอนิเมชัน ออกมาลูกพ่อมังกรฟ้าโอซิริส อือหือ แม่มันยังชื่นใจเหลือเกิน และอีกฝ่ายก็กดยอมกันไปครับยัดโดไม่โคตรเท่เลยว่ะ